ตื่นเช้าแล้วพี่น้อง โอ้ย คุณแมวผ้าห่ม กับข้าวปั้น และรองเท้าคู่ใจ ไป จะพาไปเลาะมื้อนี้ จะพาไปเลาะว่าข้างๆ บ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่มีอะไรดี ไป เข้ามาไปกันเลย บรรยากาศยามเช้านะคะ ไปเจอ อุ้ย กุหลาบกำลังออกดอกพี่น้องป้องปาย ไป เราเดินทางกันเลย ได้รองเท้าใหม่พี่น้อง ย่างออกจากบ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ นี่เฮามาเบิ่งพระอาทิตย์ตกทางพู้นกันเลย ดูมุม น่าสนุกไหม อันนี้เป็นทางแยกโรงเรียนนะพี่น้อง นี่ สนามโรงเรียน อันนี้ก็เป็นตาไปย่างคือกัน แต่วันนี้เราเอาไว้ก่อนนะ เราจะไปเดินทางนู้นแน่ เห็นบ่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ข้างทางพี่น้อง มีต้นมะม่วง <laughs> เออ แม่นต้นบักฮุ่ง เห็นบ่นี่ มีหน่วยนำเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อุ้ย บักฮุ่งกับยอดกระถิน อันนี้ผักขม ผักขมใหญ่ เบิ่งต้นกล้วย กล้วยกำลังงาม เดินต่อนะจ๊ะ มา มา เห็นไหม เห็นไหม เห็นบรรยากาศไหม อู้ย บ่ได้มาโดนพี่น้อง อันนี้สระโรงเรียนเนี่ยนี่ ผักตบยึดพื้นที่หมดละ นู่น พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งด้านนู้น ตามถนนละพี่น้อง เลี้ยวขวา จะมีป้ายห้ามตรงไปว่าซั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนู้นแล้ว เป็นไงคะ วิวบ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ สะพาน อันนี้ลำน้ำพองนะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดู พู้นที่เจ๊อ๋อยอยู่พู้นนี่ เห็นบ่นี่ นี่ตรงนี้ล่ะ ที่เฮาไปเอาปลาไพติดแม่น้ำเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มื้อนี้อ่อนเลาะพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศ บ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ เดี๋ยวพาดู พาดู เห็นไหม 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 โอ้ย เดี๋ยวนะ ปรับมุมมาก่อนนะ นี่อ่ะ เจ๊อ๋อยพามาออนเลาะ นี่ทางนี่ เจ๊อ๋อยลงมาจากทางนี่ อันนี้ก็ไปเลียบคลอง นี่ ลำน้ำพอง เป็นไงคะ อากาศดีปะ อากาศดีเนาะ นู้น มุมสุขภาพอยู่ด้านนู้น เฮามาไปกันเลย นี่จ้ะ เป็นที่ออกกำลังกาย เราไปดูกันว่าเขาจะมียังไง โอ้ย จั่งใดสิเล่นได้พี่น้อง เมื่อคืนลืมไป นี่มันเปียก ก็จะโยกยืด ยืดจังสินะ นี่ไง นี่เรามาเล่นเครื่องอันนี้กันดีกว่า เดี๋ยวนะหาที่วิธีตั้งกล้องก่อนนะ Say hi มื้อนี้เฮามาออกกำลังกายตื่นเช้ากัน จะเล่นได้ไหมนี่ จะเล่นได้ไหมนี่ อุ๊ย ได้อยู่นะ อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย แต่บ่เห็น เดี๋ยวไปปรับมุมกล้องให้เบิ่งใหม่ <laughs> นี่ไง เห็นเจ๊อ๋อยยัง เออ ดีเด้อล่ะเนาะพี่น้อง ออกกำลังกาย เออ อิจฉาเขาไหม อิจฉาเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ไหม อากาศเช้าดีพี่น้อง อันนี้สระคูน้ำที่เราย่างมาเมื่อกี้ นี่ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ เป็นได อากาศดีดี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ย สั่น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว เบิ่งลำ โอ้ วันน่ะ วิวดีบ่ เขาเจ้าเนี่ย สะอาดสะอ้าน เห็นไหม ไป เราไปเดินเป็นเพื่อนกันเลย ว้าว วันนี้เรามีตัวช่วย ยาวไป ยาวไป กล้องมันจะสั่น เออ เอาแค่นี้แหละ ก็เดินไปด้วยกันเนาะ <laughs> เบิ่งวิว ดีไหม ดีงามพระราม 8 พระราม 9 ไหม เวลาเบิ่งพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เดี๋ยวพาไปดูสะพานนะ ดีไหม ดีออกเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นสนามฟุตซอล เดี๋ยวพาไปดู อากาศดีดี เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูนก นี่ไง สนามฟุตซอล เห็นไหม เดี๋ยวจะยื่นให้ดูนะ อึ๊บ นู่น เห็นไหม เห็นสนามฟุตซอลด้านนู้นไหม นู่น อยู่ฝั่งนู้น เพิ่นปิดแหมพี่น้อง เข้าไม่ได้ เดี๋ยววันไหนเพิ่นมีการเตะฟุตบอล เดี๋ยวจะพามาดูนะ เราไปดูชมวิวสะพานกัน มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง โอ้ ผักตบแหม ฝั่งนี้ผักตบชวาเยอะ เยอะ เยอะ เฮาต้องไปเบิ่งทางพุ้น เดี๋ยวเห็นละ ผักตบชวาบ่ค่อยมี ไป ขี้ตม ขี้ตม หรือบางคนนี่เอิ้นขี้ตะเล <laughs> นะ คิดถึงลำปางเลยพี่น้อง บรรยากาศ สมัยเจ๊อ๋อย หอยใหญ่เป็นผู้สาวไปลำปางนี่ล่ะ มันจะมีสะพานนี่ล่ะ แบบนี้เลยชอบ นางเป็นคนมัก ชอบอะไรแบบนี้ ป๊าด พี่น้อง เจ้าเห็นคือข้อยเห็นบ่น่ะ ผักเกษตรค่ะ กินกับตำบักหุ่ง <laughs> อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อยได้อยู่เด้นี่ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนี่ ย่างขึ้นมอนี่ก็เมื่อยเติบอยู่เด้ นี่พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ป๊าด นี่นู่น เจ๊อ๋อยย่างมาจากทางพุ้นเหรอพี่น้อง ดูความแตกต่าง เบิ่งเด้อทางนี้กับทางพุ้น เดี๋ยวพาข้ามไป ทางพุ้นบ่มีผักตบเลย เราไปดูกัน ฝั่งนู้น ว้าว เห็นไหม เห็น กล้วยพี่น้อง ดู กอกุ๊กไก่ กุ๊กไก่ นี่ เห็นไหม โอ้ย แต่ไม่ชอบสายไฟเลย เป็นไงคะบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่อง พระอาทิตย์ก็ขึ้นฝั่งโน้น ลำน้ำพอง ข้างล่างมีอะไร อู้ ผักบุ้ง เห็นผักบุ้งไหมพี่น้อง น่ะ ยอด โอ้ เป็นตาเล่ามากินกับตำบักหุ่งแท้ มีปลาไหมน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลา คิดถึงนะเก่งแพะ เก่งแพะนางก็สิมักมาตกปลาอยู่ดอก ได้ข่าวว่านางมาทางนี้ล่ะ ดูอยู่ นี่ จะพยายามถ่ายไม่ให้ติดสายไฟ สิเฮ็ดได้บ่ละเหือ นี่ไง แต่ติดสายไฟคือเก่าแหมพี่น้อง มองเด้อ มองให้มันเป็นศิลปะเด้อ <laughs> อยู่กับมันให้ได้นะ สายไฟซื่อๆดอก บ่มีสายไฟก็บ่มีไฟฟ้าใช้ บ่มีสายเคเบิลก็บ่มีไวไฟใช้ คิดจั่งซี้แหละ เป็นไง อิจฉาเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ไหม ตื่นเช้าพี่น้อง ได้พามาเลาะ ส่วนน่ะ อิจฉาเขาไหม ไปย่างออกกำลังกายกัน เหมือนเอาตัวเองเป็นหมู่เลย ลูกบ่ตื่นก็ไปกันเองนี่ล่ะ ก็ดีเด้ล่ะ บรรยากาศดี เห็นไหม เห็นบรรยากาศไหม โอ้ย กล้องสั่น ขอประทานโทษ บ่มืออาชีพเลย นะ สุดสะพานแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย มาถึงทางแยกแล้วพี่น้อง แยกขวาก็ไปหมู่ 16 นะคะ ไปวัดท่าประทายทางนู้น อันนั้นก็อากาศดี แยกซ้าย แยกซ้ายนี่ไปป่า ไปป่าอหย่างก็ป่าหน่อไม้ที่เราไปหา พาย่างไปเบิ่งจักคราว พาไปเลาะอ่อนเลาะจักคราว ระหว่างทางนะจ๊ะ มาเจอน้องหมา น้องหมาก็งงว่า เอ้า แม่ใหญ่นี่ลาวเป็นไผ หน้าตาบ่คุ้น เพราะปกติจะบ่ได้ใช้เส้นทางนี้นะคะ เขาจะอยู่ทางในบ้าน อันนี้ทางข้างนอก <laughs> น้องหมา น้องหมาน่ารักมากเลย แมว น่ารักไหมจ๊ะ ต้องผูกมิดไว้ จักหน่อยเจ๊อ๋อยสิไปอยู่แถวนี้แล้วนางสิได้บ่กัด ไป ไปเดินกัน เร็ว ตามมา ตามมาไหม บ่ตามมาพี่น้อง นู่น เห็นไหม เห็นต้นมะขามใหญ่ไหม ไป จะพาไปดู เขาเจ้าปรับที่แล้วพี่น้อง นี่ก็ติดแม่น้ำ เห็นบ่ พู้นน่ะ ตรงที่เราออกกำลังกายกัน เห็นไหม นี่ ตรงข้ามกันเลย ติดน้ำ ที่สวยมากเลย เฮาย่างต่อไปป่าไผ่กันปะ ในความชนบทนะคะ ก็มีหมู่บ้านจัดสรรเด้อพี่น้อง นี่โครงการแรก โอ้ พระอาทิตย์ขึ้น โอ้ย ลูกใหญ่มากเลย โอ้ ระหว่างทางนะคะ ชื่นชมธรรมชาติไปนำ สวยไหม ต้นดาวกระจายสีเหลือง งามเนาะ นี่ เอ้ย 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 โอ้ อยู่นี่ นี่ไง สวยไหมคะ อึ๊บ นี่ไง สวยสวย อันนี้ก็สวย เห็นไหมนี่ บ้านเพิ่นเด้อนี่ ข้างทาง แอบถ่าย งามเนาะ อันนี้ต้น 3 ปีหรือบานไม่รู้เลย เห็นไหมคะ แต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ เข้าไปถึงป่าไผ่ละ ก่อนถึงป่าไผ่เราก็จะเห็นดอกพุด ดอกพุดนะคะ ที่จะเอาไปร้อยมาลัยอ่ะ ถ้าดอกพุดถูก มะลิจะแพงนะคะ ถ้ามะลิแพง ดอกพุดจะถูก มันสิสลับกันพี่น้อง เบิ่ง เป็นป่าเลยเด้นี่ กล้องสั่นอยู่เด้อ ใส่ไม้เซลฟี่ จะได้มันสูง แล้วเราก็มาถึงป่าไผ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าสิเข้าได้บ่ล่ะพี่น้อง มันแลดูรกรกหลังนี้นะคะ อันนี้เขาเจ้าเซาเฮ็ดโรงรถเนี่ย เขาจะเฮ็ดจั่งใด เขาสิเข้าไปได้ แลดูรกรก เดี๋ยวลองไปส่องว่ามีหน่อไม้ไหมนะ ยังเช้าอยู่เลยพี่น้อง มันละมืดแหม เขาไปต่อหรือพอแค่นี้ เป็นมืดๆ แหม ดู จะมีสักหน่อไหมนะ จะมีสักหน่อไหมนะ เบิ่ง พามาเบิ่ง <sighs> มีเหรอพี่น้อง มีหน่อน้อยๆ เห็นบ่ นี่ไง หน่อเล็กๆ หน่อใหญ่ๆ มืดอยู่เด้พี่น้อง ระวังยุง แต่ดูแล้วมีร่องรอยการมาเอาหน่อไม้อยู่ เพราะหยัง เพราะเห็นกาบไหม นี่ไง นี่เขาฟันเอา คงจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ เหลือแต่น้อยน้อยน้อย เอาเปาะแอะแปะ เออ เราไม่ต้องไปสนใจหน่อไม้หรอก ไป เข้าไปเบิ่ง เราไปดูนู่น ติดน้ำกันดีกว่า จื้นเลยเด้อนี่ เมื่อคืนฝนก็เพิ่งตก แถมมาเช้าอีก ไม่ออกมาเช้าก็จะไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันร้อน นี่ไง นี่ น้ำเลย เห็นไหม เดี๋ยว อ้อมต้นยูคาต้นนี้ก่อน นี่ไง แม่น้ำที่เรามา นู่น ที่เราออกกำลังกาย เห็นว่าต้นไม้ใหญ่นะหมด นี่ตรงนี้ พูดอะ นี่ แล้วก็ไปถึงนู่นเลย พูดอะ แม่น้ำ โอ้ย ดู ดู ยอดผักบุ้ง แต่เราลงไม่ได้เด้ ตะลิ่งมันสูงอยู่เด้ ตะลิ่งสูงอยู่ สูงอยู่ เดี๋ยวพามาแอดเวนเจอร์ เฮาขึ้นมานี่ เฮาก็สิเห็นป่าไผ่ แต่ยุงเด้อพี่น้องป้องปาย บอกไว้เลยว่ายุง ยุงหลาย ถ่ายให้เบิ่ง เนี่ย ยุงหลายบ่ ขนาดใส่ขายาวมาเด้นี่พี่น้อง ยุงตอมขา จุบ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 เลย เห็นบ่เนี่ย นี่ เห็นบ่เนี่ย เร็วขนาด จับนางบ่ได้ดอก นางเป็นยุงป่า แต่มานี่ต้องระวัง โอ้ ยุงเยอะ เฮาไปกันเถอะ เห็นยุงไหม เห็นยุงไหมคะ โอ้ย ยุงหลายอีหลีเด้อพี่น้อง ทั้งหลาย ทั้งตัวใหญ่ ทั้งเร็ว เราต้องรีบออกจากดงนี้แล้ว ไม่งั้นขนาดใส่ขายาวมา ถ้าบ่เอาขายาวก็ คือว่าละ ย่านเจ้าของดำพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เอา เห็นยุงไหม มาไปกันเถอะเรา ไม่มีแล้วพี่น้อง ฝนเซาตกละ ถ้ากินปีหน้าพุ้นละเด้อ ไม่เป็นไรหรอก อยู่บ้านหลายอยู่ ยายเฒ่าเราเฮ็ดไว้หลายอยู่ ป้าติ๋วยายนางเฮ็ดไว้เยอะ ออกมาจากป่าไผ่แล้วพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งผลงาน เห็นไหม นางก็ยังตามมากัด โอ้ยน้อยุง ปวดโตกับยุงแตกออกจากป่าไผ่แล้วพี่น้องเขาก็เดินตรงนะคะ ข้างหน้าก็ มีหมู่บ้านจัดสรรแห่งที่สอง แต่อยู่นะฮะนะคะเดี๋ยวพาไปชม เหมาะสำหรับครอบครัวเกิดใหม่ไหมพี่น้อง มีพ่อแม่ลูก น่ารักดี ไปพาไปแอบถ่ายอันนี้บ้านเรือนไทย น่ารักปะ บ้านตะหมด นี่ อันนี้ก็สวย เอามาแอบดู อันนี้น่าจะเป็น บ้านตัวอย่างพี่น้อง สามห้องนอนบนนี้นี่ สามห้องนอนสองห้องน้ำ เป็นไงคะ เฟสที่สงสัยมีคนจองเต็มหมดแล้ว แต่ว่ายังบ่ย้ายเข้ามาอยู่ โอ้พระอาทิตย์ แสบตาปะ นี่ พามาแอบส่อง แอบส่องบ้านจัดสรร เฮ้ยแต่เราแอบมามอง แอบมาเห็นทางนี้ เราจะพามาดูทางนี้ดีกว่า ป้า ต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยอะไรเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง มึงเห็นไหม ต้นอีหยังต้นกล้วยอีหยังนี่ สวยมาก อันนั้นลีลาวดี อันนี้หมู่บ้านจัดสรร เมืองทางนี้ในเมืองในเมือง เมืองทางนี้พี่น้องธรรมศาสตร์มากเลยแห่งอยู่ป่าไผ่เจ๊อ๋อยเห็นบ่คุณน่ะ ตรงหกๆพุ่นละจ้ะ และดูชนบทชนบท <laughs> เสร็จแล้วเราก็เดินกลับ จะได้เวลาละไปรับจะได้เวลาไปส่งคุณผู้หญิง น้องซินอนสิเข้าไปในเมืองพี่น้องไปเรียนพิเศษ ทำหน้าที่สารถี มีไม้เซลฟี่เหรอเป็นหมู่ เราก็จะเดินไป เอ้า พบเจ้าถิ่น พี่น้อง เจ้าถิ่นงง เจอยเราไม่เห็นอย่างว่า <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เออยังใส่แมสอยู่แต่บ่เป็นหยังดอกเฮาออกกำลังกายถ้าเป็นคนเมือง จะพากลับแล้วเด้อนี่ จะพากลับแล้ว ดีใจไหมได้กลับบ้านแล้วอะ แต่ยุงสู้ยุงบ่ไหว <laughs> พามาเบิ่งตัวหน่อไม้ โอ้ยเนาะ มันคงหมดแล้วแหละ ดู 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 ระหว่างทาง เข้ามาเจอนะคะ ยอดผักกระถินนะคะ ผักเกษตร กินกับหอยนางรมอร่อยแท้ แต่เขาบ่มีเวลาเก็บแล้ว หรือเขาจะเก็บจักหน่อย ก็ดีนะ เป็นความคิดที่ดีนะ เราก็จะรออะไร เราก็เก็บเลยสิคะ แล้วเราจะไปหาหอยนางรมที่ไหนล่ะคะ เพคะ เพคะ เสียด <laughs> ผลพวงของการตื่นเช้า เขาบ่ได้เก็บของไผเด้อพี่น้อง ของเฮาเอง <laughs> มันเกิดอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเก็บไปให้ยายเฒ่า เก็บไปให้ย่า โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นมือเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ย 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 อันเตี้ยๆก็มีเด้ ก็บ่เก็บเด้ นางก็เป็นล่าว แต่อันที่มันอยู่สูงๆ แล้วบ่เบิ่งความสูงของนาง มีคนถาม ยาย ยาย เจ้าคือโตน้อยเตี้ยน่าฮักแท้ เอา ข้อยสูงแค่ 155 แหมจ้ะ แม่ข้อยแฮ่งสูง 150 เอื้อยข้อยสูง 145 หนึ่งตัว นี่มีลูกเล็กๆด้วย แต่ว่ามันยังน้อยโพด มันจะขม เอาแต่ยอดมันเนาะ ไปกินกับป่นเนาะ เอาไปฝากยายเฒ่าเนาะ โอ้ย ทำยังไงเราจะได้หอยนางรมล่ะบัดนี้ มีแต่ยอดสวยๆ เอาให้เบิ่งก่อน ผักเกษตรน้อย พี่น้อง จะอร่อย ผักเกษตรใหญ่ก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใด เพิ่นว่ามันสิขม มันสิขิว ฟ้าวเก็บกันเด้อ สินอนสิบ่ทันโรงเรียน ไปออกกำลังกาย ไปย่างเลาะ ได้ผักกระถินนำ เป็นไงคะ เป็นไงคะ งามเนาะ รีบเอากลับกัน มันสิเหี่ยว ระหว่างทางกลับบ้านพี่น้อง เสียงตามสาย บ้านซุมเจ้ายังมีอยู่บ่ บ้านข่อยยังมีอยู่เด้อ บ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ยังมีเสียงตามสายอยู่เด้อ ตอนเช้าๆก็จะเปิดเพลงแล้วก็มีข่าวสาร เห็นบ่ เห็นไหม นั่นแหละ นั่นคือเสียงตามสาย เดี๋ยวเพิ่นจะประกาศ เฮ้ย เราก็เดินผ่านนะคะ ยอดบักขามพี่น้อง อยากเก็บ อยากเก็บ แต่มันไม่ทันเวลาแล้ว ต้องไปส่งคุณนายแล้ว โอ้ย ดู ยอดบักขาม แกงใส่ไก่ ซดน้ำโกโก้ อร่อยอย่างแรง หลังเสียงเพลงแล้วเพิ่นสิประกาศ ทางกลับบ้านเนาะ เฮาก็สิ มันเด้ พระเพิ่นมาจากบิณฑบาต เป็นพระวัดท่าประทาย ตั้งแต่สมัยคุณพ่อบ้านเพิ่นไปบวชพุ้นละจ้า เดี๋ยวให้เพิ่นย่างไปก่อน นี่จ้า น่าฮักบ่จ้าบ้านเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ยังคงมีธรรมชาติ มีความเป็นเมือง แล้วก็มีความเป็นชนบทอยู่ในโต เราก็จะกลับบ้านเราแล้ว ทางกลับบ้าน เห็นไหม เห็นเจ๊อ๋อยกับผักเกษตรของนางไหม โอ้ย เฮาสิไปทางพุ้นละ รอฟังประกาศจากอันเสียงตามสายอยู่พี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้ฟังนะ น้องหมามายืนเบิ่งเจ๊อ๋อย <laughs> สงสารนาง นางคงจะงง อะไรอ่ะ กลับแล้วจ้ะ แดดออกละ กลับแล้ว กลับแล้ว ก็ใช้เส้นทางเก่าล่ะพี่น้อง ทางสนามฟุตซอล นู่นต้นไม้ ทางพุ้นละ ต้นไม้รกๆ ด้านนู้นนะจ้า แดดเด้นี่ แดดร้อนมากเลย พามาเบิ่งรอบบ้านซื่อๆ พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ เด้ เด้ ได้ยินเสียงไป เสียงตามสายพี่น้อง เป็นไงคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ ลากันไปแล้วกับผักเกษตรพี่น้อง เป็นไงคะ <laughs> ลากันไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ